แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับชื่ออุ้มอธิวัฒน์ศรีนาคนี่ผมส่งประกวดรายการนี่ครั้งแรกเลยแล้ว ก็ไม่คิดว่าจะได้มาได้ไกลขนาดนี้ครับขอบคุณมากครับรายการดีๆส่วนแล้วรายการนี้มันหัวหินด้วยผมค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ว่าผมใกล้บ้านฮะ แฟนผมก็อยู่หัวหินก็ไปบ่อยอยู่แล้วคือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบ ไม่ว่าใครก็ถ้านึกถึงทะเลก็หัวหินอ่ะมันด้วยความที่ใกล้กรุงเทพด้วยคนเมืองก็อาจจะชอบไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าหัวหินมันไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวคนก็มักจะไปเที่ยวทะเลหัวหินก็ทะเลทะเลฉะนั้นรูปที่ผมส่งก็ไม่ได้มีทะเลเพราะว่าผมอยากจะให้คนมาหัวหินก็ได้ไปเที่ยวที่อื่นบ้างไงครับได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไหนๆมาหัวหินแล้วมาเที่ยวทะเลก็อาจจะเปลี่ยนไปเที่ยวที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยผมก็ส่งรูปน้ำตกก็อยากจะให้ไปเที่ยวน้ำตกบ้าง ครับผมไม่ก็คือไม่ได้อยากจะให้คิดเหมือนคนอื่นว่าแบบเอ้ยทะเลเท่านั้นเอ้ยไปหัวหินเล่นน้ำทะเลมันก็ไปอย่างอื่นได้เนาะ แล้ว ผมว่าเทศบาลอะไรเนี่ยเขาดูแลดีครับ ระเบียบสะอาด ชายทะเลสะอาดผมว่าดีกว่าที่อื่นครับน้ำทะเลก็สวยแต่ว่า อยากจะบอกว่าลองไปเที่ยวที่อื่นดูบ้าง แค่ในหัวหินแล้วมีที่เที่ยวเยอะเนาะครับ